SunitJo Travel Channel ครับ นี่ครับ ร้านอาหาร ชื่อร้านอะไรเอ่ย
วังมัจฉา
วังมัจฉานะครับ
วังปลา
ติด วังมัจฉาคือวังปลานะครับ ติดกับ บึงหนองโคตรด้านนี้เลยนะฮะ ปกติกว่า100ไร่นะครับสำหรับบึงนี้นะครับสุดยอด ห้อมล้อมไปด้วยหมู่บ้านจัดสรรนะฮะแล้วก็ จะมี สนามเด็กเล่น แหล่ง แล้วก็จะมีที่เดินวิ่งจ็อกกิ้งอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีเส้นทาง รถนะฮะสามารถอ้อมรอบบึงนี้ได้นะครับ มีกิจกรรมตกปลานะฮะด้านนี้ครับ ชาวบ้านก็มาหาปลานะทำมาหากินกันนะครับ สิ่งที่อยากนำเสนอคือตัวนี้ครับ กุ้งฝอยนะฮะกุ้งเต้นนะครับ เมื่อสักครู่เราเขย่าเขย่าแล้วมันก็ตายหมดแล้วนะฮะไม่รู้มาตัวเป็นๆเลยนะกูนะ ชิมไปคนละตัวสองตัวนะครับ
พี่พริกเหรอ
พลิกเลย
ผมพริกทะเลเขาไม่พริกเขาถือ
เอามือเลย เอาเลยอีกแล้วเหรอ มันไม่ใช่
ไม่เกี่ยว
ปลาทะเลนะเว้ยเอ้ยไม่ใช่ปลานึ่งนะเว้ย
ปลานิลทอด
ไม่พริกไม่ดี
นี่ครับเรามากัน 3คนนะวันนี้นะครับ
ทะเลเขาต้องกินคาเขียง เนื้ออยู่
เดี๋ยวผมจะชิมกุ้งเต้นแล้วกัน
นี่เลาะข้าวให้
กุ้งเต้น
เนี่ยไอพี่ก็ซัดเลย
มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง เขาบอกว่าถ้ามีมะกอกนะมันจะเข้ากันดี บางสูตรนี่ใช้ตำนะ
พี่
บางสูตรเนี่ยเขาจะตำ กุ้งให้แหลกนะฮะ แต่นี้เขาใช้เขย่า
พี่เนี่ยได้ละ จัดให้ละ นี่ก็แช่แล้วก็ดูดได้ นี่พี่โจเนี่ยผมแกะให้แล้วมันอยู่นี่นะ
ครับ ปลานิลเหรอ
คอ
ปลานิลเขื่อน มันชิ้นใหญ่นี้
บวก ดึกมัน
ชิ้นใหญ่เลย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ไม่แรง
ข้าวเหนียว
อร่อยมาก
อร่อยไหมพี่ปลาอร่อยเนาะ
อัดตามด้วยส้มตำ
จ้ะ
ส้มตำกินกับยอดมะยมอร่อยนะ
เอาไหมล่ะเอาให้
ไม่ต้อง
ไม่เอาให้
เฮ้ย ไม่มียอดอ่อน
นี่ โอ้ย
หมูเส้นเยอะ
ตัวนี้ว่าอะไรเนาะ
ใช่ต้นมะยมแหละแต่ไม่มียอดอ่อน
นี่เอา กิ้งนึงเลย
ต้องกินอ่อนๆมัน
มันก็แก่มันไม่เป็นไรหรอกกินยังหน่อย
ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
ชาบลีลีฟ ใบบักยม เป็นเออใช่
ส้มตำอีสานครับ
ใบมะขามนะฮะมารีน มะยมภาษาอังกฤษว่าไงวะบักยมลีฟ
ไม่รู้ครับ
เอากินให้ดูดู
มันกินได้ดิเขากินกับส้มตำ
ก็กินให้ดู
ไม่เอาให้มันยอดมันอ่อน
นิดเดียวนี่ยอดน้อยๆมันนี่อ่อนแล้วนี่ เอาดู
ไม่ชอบหลอกให้กินไอ้อูนี่
ชินเมโจไตชินเมโจไตเร็วๆ
ไม่เอาไม่เอา โอเคนะครับ ก้อยกุ้งอร่อยมากครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ